กุฏิกินพระ วัดเฮี้ยน ผีมรณะ พระรูปไหนที่ว่าเก่งก็ต้องเผ่นทุกราย เมื่อได้มาพำนักที่กุฏิเฮี้ยน เพราะเสียงเล่าอ้างต่างเห็นพ้องต้องกันว่า กุฏิประหลาดหลังนี้มีอาถรรพ์ ห้ามให้ใครหรือพระรูปไหนไปนอนเด็ดขาด ไม่เช่นนั้นจะหลับไม่ตื่น หากดวงแข็งยังไม่ถึงที่ตาย ก็ต้องถูกหลอกหลอนจนกลายเป็นบ้า พระเณรในวัดต่างรู้กิตติศัพท์ของกุฏิกินพระเป็นอย่างดี จึงได้แต่ปล่อยทิ้งร้างเอาไว้ ไม่มีใครเข้าใกล้ แม้จะมีคนลักลอบมาเผาก็เผาไม่ได้ แต่คนเผากลับมีอันเป็นไปอย่างไม่น่าเชื่อ กุฏิกินพระจึงกลายเป็นกุฏิต้องห้ามที่ไม่อาจแตะต้องได้ คงได้แต่ปล่อยทิ้งเอาไว้อย่างนั้น กระทั่งวันหนึ่ง มีพระหนุ่มนามว่าพระเดี่ยว ได้เดินทางมาจากวัดต่างถิ่น เพื่อมาเยี่ยมโยมพ่อที่กำลังป่วยหนักในหมู่บ้านแห่งนี้ ตัวท่านเองจึงมาขออนุญาตหลวงพ่อไกรซึ่งเป็นเจ้าอาวาสเพื่อมาขออาศัยอยู่ที่วัดเป็นการชั่วคราว แต่หลวงพ่อไกรปฏิเสธ เนื่องจากกุฏิแต่ละหลังต่างก็มีพระอยู่อาศัยหมดแล้ว จะเหลือก็เพียงกุฏิร้างหลังนั้นที่ไม่อยากให้พระรูปไหนเข้าไปอยู่เลย กุฏิร้างกลางวัดที่ชาวบ้านร่ำลือกันว่าเป็นกุฏิกินพระนั่นแหละครับหลวงพ่อ ใช่แล้วท่าน เราไม่อยากให้ท่านเข้าไปอยู่ เพราะกลัวว่าท่านจะมีอันเป็นไปก่อนโยมพ่อของท่านนะสิ เราว่าท่านไปพักที่วัดอื่นดีกว่านะ วัดอื่นๆก็ดูจะห่างจากหมู่บ้านนี้ไปมาก ผมไม่อยากอยู่ห่างโยมพ่อเท่าไหร่ ถ้าท่านเป็นอะไรไป อาจจะมาดูใจไม่ทันนะครับ แล้วท่านจะอยู่ยังไงล่ะ จะนอนในศาลาอย่างนั้นหรือ ผมจะนอนในกุฏิร้างนั่นแหละครับหลวงพ่อ พูดเป็นเล่น ผมเป็นพระไม่พูดเล่นหรอกครับ แล้วท่านไม่กลัวหรือไง หากเป็นอะไรขึ้นมาอาจจะถึงแก่ชีวิตเลยก็ได้นะ ผีเนี่ยไม่น่ากลัวเหมือนกิเลสหรอกครับหลวงพ่อ อย่าห่วงไปเลย คนจะตายอยู่ที่ไหนก็ต้องตาย เอาละ ถ้าท่านยืนยันอยากจะพักอาศัยที่กุฏิร้าง เราก็อนุญาต แต่ถ้าท่านเป็นอะไรขึ้นมา ก็อย่ามาหาว่าเราไม่ตักเตือนก็แล้วกัน พระเดี่ยวเข้าไปพำนักที่กุฏิ ท่านเห็นสภาพกุฏิที่ทรุดโทรมเต็มไปด้วยหยากไย่และฝุ่น ดูเงียบเชียบ แต่ท่านก็ไม่ได้หวาดกลัว กลับลงมือทำความสะอาดให้ดีกว่าเดิม เมื่อทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ถึงเวลาค่ำพอดี ท่านจึงทำวัดสวดมนต์แล้วนั่งสมาธิ แผ่เมตตาให้กับดวงวิญญาณที่อาศัยอยู่ในบริเวณนี้ ขณะที่ท่านกำลังนั่งสมาธิ อยู่ๆก็เกิดลมพัดแรง ทำให้หน้าต่างประตูถูกเปิดออก ข้าวของภายในกุฏิกระจัดกระจาย คล้ายกับเป็นการอาละวาดไม่พอใจและไม่อยากให้พระเดี่ยวอยู่ที่นี่ แต่ถึงอย่างนั้นพระเดี่ยวก็ไม่หวั่นไหว แม้จะได้ยินเสียงโครมครามแต่กลับนั่งสมาธิอย่างนิ่งเฉย อยู่ๆกลิ่นสาบก็โชยมา ปรากฏใบหน้าอันสยดสยองของพระรูปหนึ่ง จ้องหน้าพระเดี่ยวอยู่ใกล้ๆพร้อมกับคำพูดที่เปล่งออกมาด้วยน้ำเสียงอันแหบพร่า แกกล้าดียังไงมานอนกุฏิของกู พระเดี่ยวได้ยินเต็มสองหู รู้ว่าผีพระจ้องมองตนอยู่ตรงหน้า แต่ก็ไม่ยอมลืมตาจากสมาธิ ไม่ตอบโต้ ท่านได้แต่นั่งนิ่ง ผีพระซึ่งเป็นเจ้าของกุฏิถึงกับโมโห เพราะที่ผ่านมาไม่มีใครที่ไม่กลัวเขา มีเพียงพระเดี่ยวเท่านั้นที่เมินเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผีพระยื่นมือบีบคอพระเดี่ยวอย่างเต็มแรง แต่กลับกลายเป็นว่ามือของเขามีอาการเหมือนถูกไฟช็อต เจ็บปวดจนสะดุ้ง ผีพระจึงใช้อิทธิฤทธิ์ทำให้เกิดลมแรงเพื่อพัดเอาร่างของพระเดี่ยวให้ออกไปจากกุฏิ แต่ร่างของพระเดี่ยวกลับแข็งเหมือนก้อนหิน ร่างของท่านนั่งนิ่งไม่โอนเอ็น แม้แต่จีวรก็ยังเรียบร้อยไม่ปลิวไปตามแรงลม ผีพระโมโหมากกระทืบเท้าหลายครั้ง เพื่อหวังให้ร่างของพระเดี่ยวร่วงลงจากกุฏิ แต่พื้นกุฏิที่ผีพระยืนอยู่ต่างหากที่พังทลาย ทำให้ร่างของผีพระล่วงลง ผีพระตะโกนลั่นด้วยความไม่พอใจ หน่อย แกนะแก พระเณรทั้งวัดได้ยินเสียงต่างหวาดผวาไม่มีใครกล้าออกมา ส่วนพระเดี่ยวได้แต่นั่งสมาธิอยู่ภายในกุฏิ ไม่ได้หวั่นไหวกับการกระทำของผีพระเลย ผีพระลอยตัวทะลุขึ้นมาบนกุฏิ กำหนดอิทธิฤทธิ์ให้เปลวเทียนที่ยังสว่างไสวอยู่นั้นล้มลง จนเกิดไฟไหม้ทั่วทั้งกุฏิ ลามมาจนถึงตัวของพระเดี่ยวที่กำลังนั่งสมาธิ แกไม่รอดแน่ แม้พระเดี่ยวจะรู้ตัวว่าไฟได้ลามเข้ามาจะไหม้ตัวเองอยู่แล้วแต่ท่านก็ไม่หวั่นไหว ยังนั่งหลับตาอยู่ในท่าเดิมอีกด้วย เปลวไฟได้โหมแรงขึ้นเรื่อยๆ จนร่างของพระเดี่ยวหายไปในกองเพลิง และไฟก็ยังไหม้กุฏิจนหมดสิ้น ได้ยินเพียงเสียงหัวเราะของผีพระที่ดังออกมาจากกองเพลิงเท่านั้น หลวงพ่อไกรและพระเณร ที่เห็นไฟไหม้ ต่างก็พากันออกมาดูเหตุการณ์ที่หน้ากุฏิร้าง จะหาน้ำมาดับไฟก็ไม่ทันซะแล้ว หลวงพ่อไกรเกิดความเสียใจ เพราะเคยเตือนพระเดี่ยวไม่ให้เข้าไปพักในกุฏิหลังนั้น แต่พระเดี่ยวก็ไม่ฟัง ขณะนั้นมีเสียงของใครบางคน ดังขึ้นมาจากทางด้านหลังของท่าน ไฟไหม้กุฏิจนไม่เหลืออะไรเลย ผีพระตนนั้นก็คงจะไม่มีที่อยู่อาศัยแล้ว หลวงพ่อไกรหันไปเห็นพระเดี่ยวยืนอยู่ก็ถึงกับตกใจ อ้าวท่านเดี่ยวเห็นพระกับเณรบอกว่าท่านนั่งสมาธิอยู่ในกุฏิไม่ใช่เหรอแล้วทำไมท่านถึงออกมาอยู่ตรงนี้ได้ จริงๆแล้วผมนั่งสมาธิอยู่ป่าช้าหลังวัดนะครับ ไม่ได้นั่งอยู่ในกุฏิ คำตอบนี้ทำให้หลวงพ่อไกรเกิดความสงสัย ในเมื่อพระเณรที่วัดต่างเห็นพระเดี่ยวอยู่ในกุฏิทั้งนั้น ซึ่งพระเดี่ยวได้เฉลยว่าเมื่อหัวค่ำตัวท่านทำวัดเย็นสวดมนต์เสร็จแล้วจึงออกไปนั่งสมาธิอยู่ที่ป่าช้าหลังวัด เพราะเห็นว่าที่นั่นสงบดี หากแต่ระหว่างที่นั่งสมาธิ จิตก็รวมเป็นหนึ่ง จนสามารถถอดกายทิพย์ออกมาได้ กายทิพย์ของพระเดี่ยวออกจากร่างเข้ามาภายในกุฏิ เพราะท่านอยากรู้ว่ากุฏิร้างนี้ผีดุจริงหรือไม่ กายทิพย์ของพระเดี่ยวจึงนั่งสมาธิอยู่ในกุฏิ และพบว่าผีหวงกุฏิได้ออกมาหลอกหลอนท่าน ภาพที่ผีพระเห็นในกุฏิ จึงไม่ใช่กายเนื้อของท่าน แต่เป็นกายทิพย์ เปลวไฟจึงไหม้แค่เพียงกุฏิเท่านั้น ส่วนกายทิพย์ได้หายไปจากกองเพลิง แล้วกลับเข้าร่างที่ป่าช้าเหมือนเดิม แสดงว่าไฟไหม้กุฏิร้างไปเฉยๆอย่างนั้นเหรอ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะมองว่าดีก็ดี วิญญาณพระตนนั้นจะได้ไม่ต้องยึดติดกับสิ่งของที่ตนเองสร้างมา เขาจะได้ไปอยู่ในภพภูมิอื่นสักที ถ้ามองอีกมุมก็คงจะเป็นการแพ้ภัยตัวเองด้วย เพราะที่ผ่านมามีคนเห็นว่าผีดุจึงจะเผากุฏิทิ้งไม่ให้ผีอยู่ แต่ไฟก็ไม่สามารถทำอะไรได้ คนที่ลงมือเผาก็ถูกผีหลอกจนมีอันเป็นไป หลังจากที่กุฏิได้ไหม้จนเหลือแต่เถ้าถ่านไปแล้ว ในคืนต่อมาพระเดี่ยวจึงยืนแผ่เมตตาและอุทิศบุญให้กับผีพระที่บริเวณกุฏิร้าง ผีพระปรากฏตัวขึ้น แววตายังเต็มไปด้วยความโกรธ เพราะเขาเพิ่งรู้ความจริงว่าพระเดี่ยวที่เขาเห็นเมื่อคืนนั้นเป็นเพียงกายทิพย์ ข้าไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีพระที่สามารถถอดกายทิพย์มาหลอกข้าได้ เราไม่เคยคิดจะหลอกใคร แต่ท่านต่างหากที่เข้าใจผิดไปเอง ไม่จริง แกตั้งใจทำให้ข้าเข้าใจผิด จนวางเพลิงเผากุฏิที่ข้าอุตส่าห์สร้างมากับมือ ตอนนี้ข้าไม่เหลืออะไรอีกแล้ว ท่านจงหยุดยึดมั่นถือมั่นซะเถิด ขนาดร่างกายของท่านยังต้องตาย ถูกเปลวเพลิงเผาจนหมด แล้วนับประสาอะไรกับกุฏิที่สร้างขึ้นมาจากไม้ สักวันหากไฟไม่ไหม้ มดปลวกก็ต้องมากัดกินจนผุพังอยู่ดี ท่านไม่มีวันดูแลรักษามันได้หรอก ทุกๆการเกิดขึ้นก็ย่อมมีวันเปลี่ยนแปลง และดับสลายไปตามเหตุปัจจัย แม้ผีพระยังโกรธแค้นพระเดี่ยว แต่ขณะเดียวกัน เมื่อเขามองไปยังเถ้าถ่านที่ไม่เหลือแม้แต่เศษซากของกุฏิก็ทำให้ผีพระเกิดความเศร้าใจ เพราะสมัยที่เขายังเป็นพระอยู่นั้น กุฏิหลังนี้เป็นที่พักพิงทั้งใจและกาย เพราะเขาเกิดมาเป็นเด็กกำพร้าเร่ร่อน ได้มาอาศัยชายคาวัดเพื่อบวช จึงสร้างกุฏิขึ้นมาหนึ่งหลัง เพื่อใช้อาศัยไปจนแก่เฒ่า ทำให้เขาเกิดความยึดติดกับสถานที่ และหวงแหนไม่อยากให้ใครเข้ามาอยู่ เนื่องจากคิดว่ากุฏิหลังนี้เป็นสมบัติชิ้นเดียวและชิ้นสุดท้ายของเขานั่นเอง การที่เราเข้ามาบวชเป็นพระนั้น ก็เพื่อสละจากความโลภ โกรธ หลง สละจากสมบัติพัสถาน สละจากความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ แต่ท่านก็ยังจะมายึดติดกับสิ่งของนอกกาย การที่ท่านบวชมาหลายพรรษา จึงไม่อาจช่วยให้ท่านพ้นจากกองทุกข์ได้เลย ผีพระได้ฟังพระเดี่ยวพูดดังนั้นก็ไม่ได้สำนึกอะไร เขายังยึดมั่นถือมั่นกับกุฏิของตนเองอยู่ พระเดี่ยวจึงได้แต่ปล่อยวาง และแผ่เมตตาให้เท่านั้น วิญญาณผีพระยังคงวนเวียนเฝ้ากองขี้เถ้าอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน วันดีคืนดี พระเณรก็มักจะเห็นผีพระมานั่งยองๆมองซากขี้เถ้า แล้วร้องไห้เสียงโหยหวนดังลั่นวัด ทั้งหน้าหวาดกลัวและเวทนา ไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหน ผีพระตนนี้จึงจะปล่อยวางได้ แล้วคุณล่ะ มีอะไรที่ยังยึดติดอยู่บ้าง คิดว่าในวันหนึ่งเมื่อถึงเวลา คุณจะปล่อยวางจากสิ่งเหล่านั้นได้หรือไม่ คลิปนี้เพื่อนๆชอบกันไหมครับ ฝากกดติดตามพวกเรากรุผี 3D ทั้งใน Facebook และ YouTube ด้วยนะครับ อยากให้เราทำคลิปอะไรต่อไป Comment มาได้เลยครับ ฝากช่วยแชร์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับ ทีมงานจะตั้งใจทำและพัฒนาช่องกรุผีต่อไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ